ที่จะเห็นเนี่ยถ้า
อืม
insert ดูกว้างๆเนี่ยเกือบ
อืม
90% เนี่ยเป็นไม้ด่างหมด
อืม
ผมค่อนข้างกล้าพูดนะ ว่าช่วงตอนที่
อืม
peak ขึ้นไปอ่ะตอนนั้นอ่ะไม้ก้านส้มที่อยู่ในชุดแรก
ครับ
ๆ ที่ออกไปขายกันไปแล้วเป็นแสนเนี่ย
ครับ
อืม
น่าจะมาจากที่ต้นนี้ผมบอกเลยทำเงินให้ผมได้เป็นล้าน
โอ้โห
ผมขายหน่อไปเนี่ยหน่อประมาณ200,000
อืม
300,000
อืม
เนี่ยจะเห็นอันนี้เป็นยอดนะครับ แล้วก็จะเป็นตอเก่าเขาอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
นี่ตอนะ
สมมติดราก้อนวางข้อเนี่ยวางข้อดังสับสับสับคนจะดูที่
ใบแม่
ใบวางข้อโอ้ย่ด่างสวยเขาไม่ได้ดูที่ตา
ใช ใช่
ดูใบเนี้ยแต่เดี๋ยวตอนนี้คนก็เริ่มเข้าใจมากขึ้น
เริ่มเข้าใจอธิบายยากอย่างไม้วางข้อแต่ก่อนเนี่ยผมบอกว่าไม่ได้ดูที่ใบนะดูที่ลายก้าน
อืม อืม
ตาที่แทงออกมา
ลงตา อืม
วิ่งเข้าผ่านตาหรือ
ใช
อ่า
เปล่า
่
ไม่ใช่ว่าใบนั้นสวย
สวยใช่
แล้วอันนั้นจะออกมาหน่อสวย
ใช่ บางคนในใบนั้นเขียวนะไอ้เหี้ยเขาดูที่เนี่ยที่
ไม่ใช่
ตา
ใช่ดูที่ตา
ตาที่จะแทง
แต่ดาก้อนอะผมลองทำมาหลายรอบแล้ว
อืม
เล่นขาวผ่านแล้วเห็นแล้วอยาก
ไม่แต่ดราก้อนอย่างที่ผมบอกมันเราต้องเข้าใจธรรมชาติแม่งก่อนไอ้ดราก้อนเนี่ยผมยอมแพ้จริง
อืม อืม
เดาอ่ะมันไม่ได้
อืม
มันหรือมันจะสวยหรือว่าบทดีคืนดีมันจะมาก็มาผมเจอหลายสวนเลยนะที่
ครับ
เออ
ตัดแล้วโยนทิ้งไว้อ่ะ
เออ
อ่า
แล้วมาเจออีกทีเอาแม่งมาด่าง
ด่างเฉย
ด่าง
เฉย
เออใช่ เล่นยาก
มีจินนี่อยู่ข้างหลังก็แบบซุกๆอันนี้คือตระกูลแบบ
จินนี่
อาคูมินาต้าเนี่ยอาคูมินาต้า
อากู ตัวนี้อากูครับ
เออเออเนี่ยครูสวยนะเวลาใบอย่างนี้นะสวยนะ
นี่อากู อุ้ยมันใหญ่เขาใหญ่ใหญ่
ครับ
ใหญ่มาก
เออ สวยเลยนะ
แล้วดูความต่างครับเนี่ยความต่างดูลักษณะใบกับพวกอาแดนนะครับไม่เหมือนกันเลย
อาแดน
ไม่เหมือนเลยถ้าเวลาใหญ่แล้วจะรู้เลยนะ
ครับ
เนี่ยรูชีสรูอะไร
เฮ้ยอาคูนี่สวยเลย
สวยอาคูสวย
เนี่ยเวลาคลิปนี้ผ่านไปผมว่าคนดูหม่อมเยอะนะ แล้วให้ความรู้แล้วมาดูฟอร์มดิ สมัยก่อนที่ไม้ peak ๆนะคนแม่งไม่เคยเห็นฟอร์มเต็มกันเยอะมากนะ
ใช่
ไม่เคยเห็นฟอร์มแค่เอาง่ายๆเลย ไหลเหลืองเนี่ย
ครับ
คนจะเห็นฟอร์มเต็มยังยากเลย
ใช่คนยังไม่เอาแค่เอาคุณดูอย่างสวนผมเนี่ย
อืม
5 แฉกผมยังเกือบไม่มีเลยครับถูกไหม
ใช่ ใช่
บางทีไม้บางต้นมันเองเนี่ยมันสมมติถ้ามันเข้าฟอร์มมันจริงๆแล้วมันก็ได้ยังได้ราคายังเป็นความสว่ย
อืม ใช เลย
ต้นนี
อื้ม
ถือว่าโชคดีต้นนี้เดลี่นะไม่ใช่ออเลียนะครับเฟดเขา3
อืม อืม
สีเฉย
อืมตอนนั้นมายังไง
ตอนนั้นเป็นตัวด่างเหลืองเอามาจากไม้ด่างหัวหิน
เออ เออมาจากไอซ์เหรอเออ
เขาก็ขาย ไอ้ก็ขายมาในนามตัวด่างเหลือง
ครับ
เออ
เนี่ยวันดีคืนดีเลี้ยงดู
สามสี
เฟดเขา 3 สี
โอ้โหไปคนละเรื่องเลย
ส่งรูปให้ไอ้ดูพี่
สลบ
ของไอ้ยังไม่ได้เป็นแบบนี้
โอ้โหไอซ์ดูเปล่าดูเปล่าไอซ์ดูเปล่าไอซ์เนี่ยเคยไป
ครับ
ที่สวนเขาเขาก็เขาน่ารัก
โอ้ยไอ้โอเคนะ เป็นไลฟ์ที่ให้ความรู้ค่อนข้าง
ครับ
ใช่ใช่พี่เอพี่เอ๋ยก็น่ารักพี่โกค่ะ
ดีเลยล่ะและรายละเอียดด้วย ก็ถึงบอกอ่ะพอเราพอถึงจุดที่กลุ่มมันจะสนิทกันคุยกันสนุกใช
เราจะปากต่อปาก่เฮ้ยคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงใครทำอะไรไม่ดีไว้มันก็จะออกมาโดยปากของคนอื่น
แพลตินัมหรือเปล่าครับ
แพลตินัมครับ
แพลตินัมสิ
แพลตินัม แพลทินัม
แต่ทำไมใบใหม่มัน
รู้สึกใบเนี้ยผมว่ามัน stun อากาศ
อืม
สถานการณ์
อันเนี้ยน่าจะ stun อากาศเลยล่ะ
อืม
อันนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า stun อากาศคืออะไร
อืม
คือใบมันออกมาแล้วเจออากาศเปลี่ยนแ
เปลี่ยน
อืม
บบเนี้ยร้อนแล้วแม่งอีกวันนึงแม่งเย็นเลย
ร้อนปุ๊บมาหนาวเลย อ่า
เนี่ยคือตอนนี้ต้นไม้เท่าส่วนใหญ่ในสวนเนี่ยชะงัก
อืม
เกือบหมดเลยเพราะ
ครับ
อืม
ว่าใบใหม่ปกติในสวนเนี่ยโอ้อาทิตย์ต่ออาทิตย์เนี่ยมันออกมาให้เห็นละ
พุ่งเลย
เปลี่ยน
ตอนนี้มันปรับตัวอยู่
ครับ
สตาร์ทเลย
ในอย่างอันนี้เห็นแล้วสตาร์ท
อืม แล้วต้องทำยังไงปล่อยมันก่อน
ปล่อยครับ
ปล่อย
ปล่อยธรรมชาติ
ต้นไม้ผมบอกให้ต้นไม้ทุกต้น
อืม
มันครับมันคือต้นไม้มันมีชีวิต
ครับ
อืม
มันปรับตัวมันเองได้ครับ
เองได้
อืมอืม
บางคนจะถามว่าคุณเลี้ยงพวกนี้กับแดดร้อยได้ไหม
อืม
ครับ
อืม
ได้
ได้
อืม นอกจากบุษราคำนะอยู่ดีๆกูทิ้งไปแล้ว แล้วก็พีคขึ้นมา
ตอนนั้นมันอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ
นอกจากบุษราคำ
พุทธรักษา
พุทธรักษาโง่ๆเนี่ยนะ
พุทธรักษาตอนนั้นเดี๋ยวถ้าไปดูมุมนู้นนะ
ด่าง
อ่า
ผมโยนทิ้งแม่งไว้แล้วก็เป็นหน่อโง่ๆขึ้นมาอันนึง
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงแม่งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เน่าเดี๋ยวก็แทงใหม่เดี๋ยวก็เน่าเดี๋ยวก็แทงใหม่ไม่สนใจ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
จนพุทธรักษาอยู่ดีมันขึ้นมาหน่อละหมื่น
เอ้า
แล้วมีคนมาถามพี่มีไหม
อืม
วันนั้นผมลืมไปแล้วด้วยผมมี
ครับ
อ่า
วันนั้นก็ไปรื้อทำสวนด้านข้างเอ้ามีพุทธรักษาด่างขาวเหรอวะ
อืม อืมอืมอืม
ก็มาใส่กระถางปุ๊บเลี้ยงไปสักพักหนึ่งมันก็ขึ้นฟอร์มแทงหน่อ
อ่า
น่ะก็ขาย
แงะหน่อไปเรื่อย
หน่อละหมื่น
เอาละหมด
ๆไหนนะอันนี้มีคนที่เล่นไม้รุ่นเก่าเจอบ่อย
ครับ
เจอบ่อยยัง
คือจนหลังๆบอกเฮ้ยพุทธรักษาเนี่ยนะหน่อละหมื่นเนี่ย
เออผมอาจารย์สุรัตน์เนี่ยผมคุยกับแกนะคุยประจำเจอกันคุยบอก อารัตเคยอารัตเขาบอกว่าเขาเก็บไม้ทุกต้นเลยนะ
ครับ
เขาเก็บทุกต้นไม้ถูกไหมเก็บทุกต้น
นั่นแหละโอ้ยอาจารย์นี่ก็อาจารย์คืออาจารย์รุ่นพวกผมเลยล่ะ
เออบอกอารัตยังไงอ่ะเขาบอก
ต้องมีหนังสือแก
เขาบอกว่า <laughs> เขาเก็บทุกต้นเลยอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาแพงอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาแพง
ครับ
บางคนเนี่ยเวลาต้นไม้ไม่มีราคาบางคนทิ้งไปเลยก็ได้
ครับ
แต่บางคน ที่จำกัดเราเข้าใจนะแต่อาจารย์สุรัตน์ในพื้นที่เขาเยอะ
ครับ
ครับ
บ้านเขาอย่าง
ใช่ก็เก็บไปเรื่อย
บ้านที่ บางคนก็ไม่เคยเข้าไปผมไปบ่อยที่
ตอน
บ้านกำปู
ลาดปลาเค้า
ไป
บ้านลาดปลาเค้าแล้วบ้านเขา
รับปากเขา
ไม้เขาเต็มไปหมดเลยไม้ที่แบบโอ้โหอารัตน์เก็บเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวสักวันมันก็ต้องมาแล้วมาหลายตัวมากบอกเลยไม้เก่าๆไปหาที่เขาได้เลย
ครับ
สวยทุกต้นไม้มีเสน่ห์ทุกต้น
มิ้น
เพียบเลย
อืม
มิ้นอีกตัวหนึ่งที่ถามว่าน่าเก็บไหมยังเล่นได้อยู่
อืม
ครับ
อืม
ยังเล่นได้อยู่ครับ
ยังเล่นได้อยู่ใช่
มิ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามิ้นเองเนี่ยทำง่
ครับ
อืม
ายแล้วก็ลุ้นกับในตัวของใบด่างมันสนุก
ครับ
อืม
ลุ้นเข้า full mint
อืม
ลุ้นเข้า full mint มากรู้อะไรเขาอย่างเงี้ยแล้ว
อืม ศิลปะนะมันเป็นศิลปะ
คือราคายังไปได้อยู่
ครับ
น่าเล่นนั่งแนะนำ
ตอนนี้ยังเห็นต้นใหญ่ๆ 40,000 50,000
ยังไปได้อยู่ใช่
ฟอร์มครับ
เก็บได้เก็บ
ครับ
ถามผม
เหมาะช่วงที่ตลาดแบบพีคๆนะหม่อมไม่ตัดเยอะมากเขาบอกมูลค่าที่หม่อมไม่ขายหม่อมว่าประมาณเท่าไหร่หม่อมเป็น10 ล้าน
ใช่ เป็น 10 ล้านครับ 10 ล้านเป็น10 ล้าน
ไม่ขาย
ถ้าตอนนั้นผมขายมีเป็น10 ล้าน
เป็น 10 ล้าน
ครับ
ถ้าขายทั้งหมดอะ
เสียดายไหม
ไม่อะถ้าตอนนั้นผมขายไปทั้งหมดทุกผมว่าทุกวันนี้ผมก็ยังคงนั่งเซ็งอยู่อะ
อ่า
ครับ
เออแต่
คือถ้าผมถามว่าถ้าณตอนนั้นผมขายชุดใหญ่ๆออกไปเนี่ยแล้วผมกำเงินไว้10
อืม อืมอืม
ล้าน
ครับ
อืม
ผมถามผมมีเงิน10 ล้านผมไปซื้อไม้อย่างนั้นกลับมาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ไปแล้วไปเลย
ถูกคุณต้องไปซื้อไม้ไอ้ต้นเล็กๆเลี้ยงแม่งไปอีกกี่ปีกว่าจะได้เท่านั้น
ไปแล้วไปรับ อืม อันนี้เราอยู่ประมาณสมมติว่าคนไปซื้อต้นนี้ไปแล้วสมมติซื้อ 100,000
อ่า อ่า
เฮ้ยความรู้สึกเราหมดเลยนะ
ใช่ใช่
หมดเลยนะ
หมด
เออมันสำคัญมากคนไม่เข้าใจนะแต่คนที่รักกับพวกเนี้ยกูเข้าใจโคตรเข้าใจเลย
ครับ
หรือไม่เราต้องรู้ว่าแหล่งถ้าเราขายต้นนี้ไป
อืม
กูจะไปเอาได้จากที่ไหนอีก
ไหน
อืม
กูมีสำรองไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมมันต้องมองมุมนั้นอีก
ถ้าอย่างนั้นใช่
ต้องหาจากคนที่เราแบ่งไปหรือ
มูลค่าเป็น 10 ล้าน
ถูก
คนที่เรารับมา
นะเหมือนก้านส้มนั่นแหละตอนนั้นก็คือตอนนั้นที่ผมแบ่งเข้าไปตอนนั้นผมแบ่งไปประมาณ 4-5 หมื่นตอนนั้นประมาณ5
อืม
ใบจำได้ขายไปใบละหมื่น
อืมอืมอืม
ครับ
อืม
แล้วก็ไปซื้อกลับเข้ามา180,000มั้ง เนี่ยอันนี้ก็จะพวกแอนโทเรียม
ครับ
อืม
ไอ้พวกนี้ก็รุ่นแบบ
เก่าเก่า
น่าจะนานละ
เก่าเลยเพราะไซส์อย่างเงี้ย
เก่าเลยอันนี้รุ่นเก่าเลย ไม้เก่าๆเยอะเลยนะ
ใช่
โอ้โหไปดูด้านนู้นไหมครับมีตรงไหนนำเสนอโอ้โห
ได้ครับ
ถ้าเจาะต้นไม้เนี่ยยาว
ผมว่ายาวยาวเลย
ยาว
อันนี้จะเห็นมุม
อันนี้ผมว่าน่าจะเรื่องประเด็นความรู้นะ
อันนี้จะเห็นมุมที่ ติดเป็นล้าน
ภูมิใจมากภูมิใจมากดูหม่อมพูดไปหัวเราะไป
ติดเป็นล้านเหลือเท่านี้
เพราะฉะนั้นคนที่ติดดอยอย่าตกใจอย่าไปซีเรียสเนี่ยเขายังขำได้อยู่
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสกับมัน
อุ้ย
เลย
ผมยังเห็นคนที่ติดดอยอะไรอะเล็กเชเลน่ายัง
อืม
อ่า
ขำกิ้งอยู่เลย
นี้ อันนี้ไม่ อันนี้เป็นไซอินเดียด่างไม่ใช่ยางอินเดียนะ
อืม อืมไซอินเดีย
ไซอินเดีย
ไซอินเดีย
ด่าง
ต้นนี้อันนี้ก็น่าจะต้นพันธุ์มาจากของคุณโฮม
อืม แล้วอย่างนี้ตอนบ้างไหม
ยังไม่มีเวลาตอน
โอ้
มันจะปีน
ถ้าตอนนี่ก็
ใช่
มันจะไป
อืมหนักเขี้ยวนะ
นี่อย่างพวกนี้ไอ้พวกนี้เนี่ยก็ไม้ป่าเนี่ยมันก็จะมีแอบใบด่างบ้าง
อืม อืม
เนี่ยอันนี้เรเนซองส์
เรือสอง
เรนาซอง
เต็มฟอร์ม
อันนี้ก็ไม้เก่าเลยนะ
ไม้เก่า
ไม้เก่า
คือสังเกตเลยนะว่าถ้าคนเล่นรุ่นเก่าๆนะจะมีไม้พวกนี้
อ่า อ่าไม้เก่า
เรนาซองด่างด้วย
เนี่ยแล้วอีกตัวนึงก็จะเป็นในตัวของ วิลเลียมเนี่ยไอเนี่ยต้นตระกูลเบอร์แรกๆเลยเนี่ย
ต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ มันมีแต่ก่อนมันด่างแล้วมันหลุดเขียวไปแล้วครับ
อืม อืมนี่ก็ด่างนี่อ่ะ
อดีตเคยด่าง
อ่า
แต่เรา มาสวนแต่ละสวนเนี่ยเราจะรู้เลยนะ ว่าเล่นไม้ประมาณไหน
อ่า
มันจะเหมือนงานสถาปัตย์เราจะรู้เลยว่าวัสดุแต่ละวัสดุเนี่ยมันมาจาก
ครับ
ครับ
ต้นไม้ไม่ต่างกันเลย
การก้อนเล็กๆก็มี หมด
บางคนนะทำต้นไม้นะเด็กรุ่นใหม่หน้าดำคล้ำเครียดแล้วโอ้โหตัดเร่งรากเร่งนุ่นค่าดำคล้ำเครียดเฮ้ยกูว่ามึงไม่สนุกเลยนะเนี่ย
เออ
ใช่เอ้ยแต่ผมยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าเด็กรุ่นใหม่เองตอนเนี้ยที่เข้ามาเล่นเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความรู้หรือ
อืม อืม
เทคนิคเขาค่อนข้างเยอะ
อืม
เยอะ
มีใหม่ๆเขาเลย
เรื่อง วัสดุปลูกโอ้ยแต่ก่อนมาพี่รู้จัก
โอ้
วัสดุปลูกอะไรวะห้าคิงอะไรมาอะไรวะ
ฮาคิง
มึงใช้อะไรวะ
ค่าคิงคืออะไร
กูมะพร้าวสับนี่แหละ
เออรุ่นเก่าๆต้องมาหาสับ
หลังๆนี่เริ่มมีเพอร์ไลท์นี่กูว่าเริ่มทันสมัยขึ้นมานิดนึง
หรูแล้วกูหรูแล้วกูหรูแล้วกูอัป
โอ้ยนั่นก็ต้องหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์หิน
เกรดขึ้นมาหน่อยละ
วมิคูไล
เบอร์นู่น
โอ้เต็มไปหมดเลย
ตอนนั้นก็
รุ่นเรานี่ก็ขุยมะพร้าวนี่คือสุดๆแล้วก้ามปูมันใส่มาหน่อยนะโอ้โหหล่อ
ไม่ มะพร้าว ใช่ใช่
แค่นั้นเอง
เนี่ยอันนี้ก็ใหม่อันนี้เข้ามา
ยังไงมายังไง
ชิปเพน
อ่า
โอ้ชิคเก้นนี่เวลามันใหญ่มันซึ้งนะ
พี่เคยขายใบเขียวๆ
ไม่
ใช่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 แต่เราไม่ได้
ใหญ่ๆอ่ะ
ไม่
ด่างขนาดนี้นะ
เราได้ด่างแบบเนี้ยถือว่าโอเคอันนี้ก็มาจากไอซ์เหมือนกันอันนี้มาด่างหัวหิน
ของเรานี่มันด่างไม่ได้ด่างอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
อันนี้คือเวลามันด่าง ทุกใบนี่มันซาบซึ้งมากเลยว่ะมันซาบซึ้งตึงจิตว่ะ
มันสวยต้นนี้สวยนะยิ่งใหญ่ยิ่งสวย
ไอ้นี่ก็ไม้สวยๆ
โอ้เยอะเยอะซุกเยอะไอ้อะ
โอ้ไม้ ไม้ก็สวยๆเยอะ
นี่ก็อีพีเนี่ยปล่อยขึ้นไปหมดอ่ะ
สมัยก่อนก็ยังมีราคาเลยนะ
อย่างโดเมนเมื่อก่อนนี่โอ้โหใบ
อือหือ
ใหญ่ๆนี่ใบจะเป็นหมื่น
เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นลาเซน่า
อืม
จันผา
อืม
กันขาด่าง
แต่ก่อนโอ้ยุคนั้นก็เอาเรื่อง
เหรอ
สมัยยุคนั้นต้นอย่างนี้ผมซื้อมาต้นเล็กตอนนั้นน่ะน่าจะมันมี 4-5 หมื่นมั้ง
โอ้แพงนะวันนั้นไปสวนพี่เดือนเนี่ยเป็นดงเลยนะ
ใช่ใช่น่าเห็นอ่ะพวกรุ่นเดียวกันจะต้องมี
เป็นดงเลย
เยอะ
พวกแบบนี้
ต้น
เยอะ
ต้องมีแบบนี้ต้องมี
เป็นดงเลยเนี่ย
ปลูกทิ้งที่ห้องว่างนะ
ขายไหมไม่ขาย
อ่ะ ถามว่าเลี้ยงแดดไหมเนี่ย
เนี่ย
ดูต้นนี้
นี่แดดเลยนะ
เอาโบแดดร้อยด้วย
เฮ้ย
แดดร้อย
นี่ให้ทิศอะไรครับเนี่ยเหนือใต้
พระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้ตกด้านนี้ครับ
ตัวนี้ก็คือ
โดนแดดบ่ายเต็มๆนี่หรอ
ตั้งแต่เที่ยง
โอ้
เย็น
โหนี่แดดเต็มๆเลยนะ
เต็ม steam
ช่วงบ่ายๆก็จะเต็มๆหน่อยไหม
ใช่
เต็ม steam
แล้วบางคนจะถามว่ากระถางต้องใหญ่ไหมไม่ต้องดู
ว่า เฮ้ยขนาดนี้แต่ว่าต้องให้มันมีพื้นที่ให้มันเลื้อย
ใช่มีเนี่ยมีอะไรเกาะ
โอ้โหเฮ้ย แดดร้อย
แดดร้อย
แดดร้อยอ่ะสำหรับคุณลุนช่องดูนะครับอัลเบิลแดดร้อยนะ
แล้วต้นนี้ผมกำลังสงสัยว่ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมใบมันยังไม่ใหญ่
เพราะอะไร
อันนี้ไม่รู้
หรือว่ามันเป็นพันธุ์ของมัน
อาจจะเพราะว่ามันมาจากเม็ดแล้วมันเป็น จะบอกว่าเป็นตัวคอมแพคหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่อันนี้ในความคิดเห็นปกติไม้มันขึ้นฟอร์ม
ครับ
ขนาดนี้ใช่
ขนาดนี้มันควรจะออกใบ
มันต้องใหญ่แล้ว
เอาง่ายๆเลยผมมีกระถางเนี้ยใบใหญ่แล้วอะ
ใหญ่แล้ว ใช่ใช่
เพราะอะไรถึงไม่ใหญ่เพราะว่ามันน่าจะเป็นพันธุ์ของมันหรือเปล่า
อาจจะเพราะอย่าลืมเอาว่ามันมาจากไม้แลบ
อืม
บางทีมันออกมาแต่ละเม็ดแต่ละต้นเนี่ย
เออใช่
ไม่เหมือนกัน
มันอาจจะมีผสมอะไรเข้ามา
ผมยังเคยคุยกับม่อนแล้วเปล่าว่าเฮ้ยทำไมบางต้นมันไม่ใหญ่วะ
ครับ
อืม
แต่มอนเคยบอกเฮ้ยอาจจะเป็นอากาศหรือว่าอะไร
อากาศผมว่านี่ที่ผมเห็นนะคืออย่างเห็นของเชียงใหม่อะครับอากาศดีน้ำดี
อืม ใช่ชื้น
ใหญ่
เลี้ยวมันความชื้นถึงใบโคตรใหญ่
ใช่ ได้
อย่าง
เลย
อาจจะ
เอาของพี่เดือนมาเนี่ยนะแม่งใหญ่ทุกต้น
โอ้เห็น
เขาลงปุ๊บแม่งสักพักแม่งใหญ่เขาตัดปุ๊บอาแทงมาแม่งใหญ่
จริง จริงๆนะถ้าผมมีที่นะของคุณเอกจะโดนอีกหลายต้นแต่ผมไม่มีที่วาง
งงเลย เอามาเยอะ ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องอะไรผมขายไหลได้อะประมาณ5-6 หมื่น
อ๋อไหลอ่ะ
เดือนต้องมี2-3 หมื่น
โอ้โห เคยแวบมาแวบแวบแวบมันออกจากแบงค์นี่หรอวะเคยไหมเอาจริงๆเอาจริงๆไม่เคย
ไม่ครับเพราะว่าเขามองแล้วเคยนั่งคำนวณเล่นๆว่าโอเคผมทำงานแบงค์ได้อีก15
อืม
ปี15 ปีรวมเงินเดือนรวมนะไม่คุ้มหรอก
อืม อืม อืม
ทำต้นไม้คือเราทำขอให้พอสมมุติถ้าเราไม่มีงานหลักเนี่ยกลายเป็นว่าความสุขจากที่เราจะดูจากต้นไม้มันไม่ใช่ละ
อืม มันจะเลี่ยน
มันต้องมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ย
จะต้นไหนดี
ต้องเอาเท่าไหร่
วันนี้กูจะเอาต้นนี้ทำเงินได้เท่าไหร่ถ้าเอามาใช้ทำอะไรต่อไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย
มัน นี่
มัน
เลยเครียดเลยไม่มีความสุขแล้วแต่เราจะมีงานประจำปุ๊บ
ไม่มีความสุขละ อ่า อ่า
รายได้นี่มั่นคงแน่นอนแต่อันนี้คือมันจะได้เท่าไหร่ปล่อยมัน
ใช่ ใช
ถ้าเราออกจากงานปุ๊บแม่ง
่
concentrate อย่างนี้ปุ๊บตัดตัวเลขแม่งมาละ
ถูกถูกถูกต้อง
ค่านู่นค่านี่มาละอันนี้เป็นความคิดที่ถูกเลย
คุณลอง คุณลองอย่างที่ผม <laughs> เป็นมีมกันอะที่ผมเอามิ้นท์มาจากคุณเอกอะ
อืม
อ๋อเดี๋ยวมันเน่า
แล้วเน่าตายทุกวันนี้ร้อยจนลูกโตอะ
ตาย <laughs>
คุณลองคุณไม่มีงานแล้วคุณซื้อต้นมา2-3 แสนเน่าตายโอ้โหชีวิตคุณแม่ง
อ่า โอ้โหไม่ขำเลยนะ
มันขำไม่ออก
มันขำไม่ออกเลยนะ
ครับ
จะเป็น
ผมเห็นโซนสตรอเบอรี่เช็ค
ตอนนี้เช็ค
เฮ้ยสวยว่ะ
เนี่ย
คืออย่างขึ้นเสาเนี่ย
เวลาเป็นดงนะแม่งเก๋อ่ะ
นี่ นี่แดดร้อยครับนี่จะบอกว่าแดดร้อยนะ
แดดร้อย
แดดร้อย
นี่แดดร้อยของแท้เลยนะ
สีเขาจัดมากเลยนะเฮ้ยแดดร้อย
แดดร้อยครับ
แดดร้อย
แต่บางคนเดี๋ยวอยู่ในร่มแล้วไปเฮ้ยหม่อมบอกแดดร้อยก็ไปตั้งเลยไม่ได้นะ
อันนั้นพังต้องให้เขาปรับต้องให้เขาปรับ
มันต้องให้เขาปรับ
ใช่
เอาไว้กับเขาเรียกอะไรร่มๆบ้าง
อ่า
ค่อยๆเอาออกมาตั้ง
ใช
ค่อ่ยๆให้เขาปรับสภาพไม่ใช่
ใช่
แล้วจะ
อยู่ในร่มแล้วก็เอามาวางไว้เลยไม่ได้นะครับ
อันนี้ไง
นี่ไง
ในร้านหนึ่ง
<laughs>
กระด่างดีมากพอออกแดดคุณสีก็สว่าง
ถ้าเราชอบด้วยความรักเนี่ยมันมูลค่าไม่ต้องพูดถึงหรอก
คือถ้าไม้เลี้ยงแดดเนี่ยผมว่าในฟอร์มไม้หรือในตัว texture ของใบมันเองความหนาความอะไรเนี่ย
อืม
แต่พี่สังเกตว่า
มัน
โอ้ว่ะเฮ้ยนี่มันหนาผิดปกติว่ะ
ออกชม ไม่ แล้วออกใช่แล้วออกชมพูด้วย
เนี่ย
ออกชมพูนะ
แดดร้อย
สตรอเบอรี่เช็คนะอันเนี้ยสตรอเบอรี่เช็คของจริงอ่ะ
แดดร้อย เนี่ย เนี่ยร้อยเต็มพิกัด
แดดร้อย
แดดร้อย
แต่หม่อมเขาอาจจะปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆมันค่อยๆปรับมาปรับมาปรับมาแต่อย่าลืมนะใครที่อยู่ในสแลนแล้วเอามาวางเลย
อ่าใช่
ไม่ได้
เนี่ยเรียบไม่ได้นะครับ
ค่อยปรับ
เละ
ไม่ได้นะ
หน้ามุม นี่ข้างบนนี่ต้นไอ้นี่นะ อะไรอ่ะกระท่อม
กระท่อมด่างเหรอ
เนี่ยกระท่อมขี้นกก็มี
อืม
นี่ต้นมาพูด
อืมโอ้โหมือไม้แปลกๆงั้นเลยดูด่างๆงั้นเลยพื้นที่ไม่เยอะ
แต่
แต่แน่น
แน่น
แต่แน่น
นี่
เนื้อ
นี่นนทรี
อืม
นี่นนทรี
นนทรีด่าง
ใช่
เน้นเน้น
คือเน้น
เนื้อ
บางคนเนี่ยเวลา
แล้วจะบอกว่าทุกต้นเนี่ยอยู่ในกระถางทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
ไม่ได้ลงดิน
จนรากมันเนี่ยมันลงไปไหนของ
ลงไปหมดเลย
โอ้โห
มันไปไหน
กระถางเอียงเลย
มันไปลงท่งท่อไปไหนหมดละ
มันทีการทำแบบเนี้ยมันต้องใช้เนื้อที่นะแต่ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะ
คือ
เลือกพันไม้ในการเอามาทำธุรกิจ
ใช่ คือผมยอมรับอย่างหนึ่งเลี้ยงแบบนี้ข้อเสียนะ
อืม
ไม้ไม่สวย
ครับ
อืม
ผมบอกเลยว่าไม้ผมไม่สวย
ถ้ามาเลี้ยงกระถางเหรอ
แต่ เลี้ยงเนี่ยแน่นแบบเนี้ย
อ่าใช่ฟอร์มมันจะไม่นี่
แต่ ใช่แต่จากคนบางคนที่ซื้อผมไปแล้วเขาไปปลูกเดียวๆนะ
ครับ
เชี่ยทำไมมันสวยอย่างนี้วะ
เท่เลย
หรือไม่กระทั่งแม้ไม้พวกแบบนั้นอะลองยกออกมาวาง
อ่า
ลังเดียวเดียวสวย
เดียวๆดิ
อันนี้ก็สวยนะหม่อม
ไอ้นี่เป็น อะไรอะ มะเดื่อตัวนี้มะเดื่ออินโดด่างเหลือง
มาเดือ
จัดเลยนะอันนี้ตอนมาเหรอว่าซื้อมา
ตอนมาครับต้นแม่อยู่ฝั่งนู้น
อ๋ออันนี้หม่อมเวลาใครมาซื้อก็ขายใครชอบ
ถ้าจะให้พวกนี้ก็ขายได้
ทำไว้แล้ว
อันนี้ขายต้นเท่าไหร่
ถ้าอย่างเงี้ยผมก็ขายอยู่ประมาณ1,000 1,500ครับ
โอ้โหไม่แพงอะเด็ก
ครับ
ขอติดไม้ติดมือไปบ้างดีกว่า
อ้าวได้
อันนี้ขอนะไม่ให้ เอ้ยเราต้องอุดหนุนหม่อม
โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
หม่อมอุดหนุนผมบ่อยแล้ว
เนี่ยอย่างอาโกเนี่ยผมก็มาเก็บนะเนี่ยสุวรรณภูมิมันไม้ที่สวยนะ
ครับ
เนี่ยสุวรรณภูมิด่างเนี่ย
แน่นอน
สุวรรณภูมิ มาริลา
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 เอ
บางคนบอกเป็นเขียวหมื่นปีเขาบอกมันต่างกันฮะเขียวหมื่นปีกับมาริลา
หม่อมเก็บหมดเลยนะ
ไอ้นี่ไอ้เนี่ยผมเลี้ยงไม่สวยยอมรับเลยไอ้เสือพามใช่
เอาตัวนี้มาเสือผ้าสามสีไตคัลเลอร์
เลี้ยงยาก ไม่ใช่เลี้ยงยากไม่เหมาะกับสวนผม
ครับ
ใช้คำว่าไม่เหมาะดีกว่า
คือเดี๋ยวผมไปไว้ที่สวนธรรม ผมชอบไม้แบบ
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ
เนี่ยต้นนี้น่าเอาไปนะเนี่ย
สารหม่อมเหอะเขาเลี้ยงไว้
หมอมมีเยอะ
หม่อมมีไม้ยืนต้นอะไรแนะนำไหมไม้ด่าง
นี่ฮะองุ่นทะเลเนี่ย
เนี่ย
ๆองุ่นทะเลผมมีหลายต้น
อ๋อมีแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ไง
อันนี้สวย
อันนี้ต้นพะพา
ครับผ้า
มีปะมีอยู่วะ
เนี่ยก็ให้ดูต้นแม่เขา
ไปดูดิอันนี้ชอบนะผมทักตั้งแต่ต้นแรกแล้วนะ
พะพาเอง ไอ้ต้นไอ้
เออเลิศน่ะ
คืออันนู้น
โอ
เออ้เลิศน่ะ
แล้วก็อีกเบอร์นึงเป็นอันนู้น
เออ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 
อันนู้นยังไม่ได้ตอนอันนั้นเอาไปได้ครับ
เออ ได้ไหมโอ้โหเลิศเลย
ไอ้ต้นนี้ต้นอะไรนะพะมอกหลวง
มีไหม
พะมอกหลวงต้องเสียบครับ
อ๋อหูใบผมชอบใบอย่างเงี้ยผมชอบไม้ใบที่ใบใหญ่ๆอ่ะ
นี่แหละที่ผมชอบอย่างสังเกตมันจะเก็บไม้ใบใหญ่หมด
อ๋อ ผมชอบใบไม้ใบใหญ่ๆถ้าเป็นไม้ยืนต้นผมชอบ
เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นไม้ป่าทั่วไป แต่ลองถามชื่ออะไรนะครับผมไม่รู้ชื่อหรอกไม้มันมาจากไอ้นี่
ครับ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้นี่ยังอันนี้ต้นเดียวกับที่คุณเอไปไง
อ๋อเอาไปแล้วเหรอ มีอะไรเด็ดๆอันนั้นก็เต่าล้างเหรอ
นี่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 
ไม่ใช่เต่าล้าง
อะไรอ่ะ
เขาชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อน เอาลืมเดี๋ยวก่อนนะ
A few moments later.
นึกว่าเต่าล้าง
ไม่ใช่เต่าล้างครับ
ไม่ใช่
เออ
เต่าล้าง
เต่าล้าง
แต่เวลามองจริงๆมันไม่ใช่
สวยเลย
เอาเลิศ
อ่ะเอาไป
เลิศ
เดี๋ยวผมหาชื่อให้
ไม่เป็นไร ไปส่งมาได้
นี่ต้นแม่ นี่อันนี้ต้นแม่
เออเลิศอ่ะ
ใบก็จะเป็นอย่างนี้
เออเลิศเลิศเลิศ อุ้ยนี่เลิศอ่ะต้นเนี้ย
องุ่นทะเลไม่ใช่เหรอ
อันไหนครับ
ไม่ใช่
เนี่ยเหรอ
เออ
นี่ต้นแม่อยู่นี่
ต้นแม่อยู่นู่น
โอ้
นี่
เฮ้ยเนี่ยเลิศ
นี่ปอหูช้างเดี๋ยวตอนให้
อ๋อไป
เฮ้ยเลิศนะอันนี้เลิศเลยเลิศเลย นี่
เนี่ยต้นแม่ก็อยู่ข้างบนนี่
อ๋อ
เอออันนี้เลิศเลยอันนี้อะไรชื่ออะไรนะฮะ
ปอหูช้างครับ
ปอหูช้างด่าง
อ๋อ เลิศคันไหมมันมีคนกด
ไม่คันไม่คัน
ก็มี
โอ้น่ะผมเพิ่งเห็นเนี่ยเห็นพร้อมกันนะเห็นหน่อของไอ้นี่ไหมหน่อของหูช้าง
อ่า อ๋อแทงมาแล้ว
เห็นความด่างกันไหม
อ๋อเห็นเลยด่างสวยเลย
ด่างทะลุหลอดกันแล้วเนี่ย
โอ้
ดอ
เงินทั้งนั้นเลยนะ เลิศเลย
นี่มาที่คนถามชำน้ำนี่ครับชำ
นี่ น้ำ
นี่อันนี้ให้ดูก้านส้ม นะ
เป็นไงลากมาแล้ว
ทำน้ำลากมา
เฮ้ยวางข้อนี้อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยนะก็ดูดิดูดิอันนี้ยอดหรืออะไร
นี่ยอดนี่ยอด
ยอด
ยอด
อ๋อ
แต่ยอดเขียวไง
เออ
ก็เลยตัดเนี่ย
อ่ะเฮ้ยเอาดู
ยอดเขียวและช้ำน้ำ
ตระกูลฟิโลเนี่ยเวลามันมีรากอยู่หน่อยนะเวลาแช่น้ำมันก็มันไม่ได้มันเป็นจริงๆแล้วเป็นไม้ที่เขากำลังโชว์ใบสมัยก่อนถ้าไม่มีราคาเนี่ย
มา
ครับ
ตัดใบมันก็ยังอยู่ได้แล้วไม่มีราก
เนี่ย มอน
เออ ดูเฮ้ย
แช่น้ำ
เทคนิค
แช่น้ำครับ ดื้อๆ
โง่โง่
บางคนบอกมีออกซิเจนไม่ต้อง
ไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ต้องนี่ไง จบเลย
คือสาเหตุบางทีที่เอามาแช่อย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ทุกต้นเนี่ยที่เห็นเขียวๆเนี่ยมาจากต้นด่างหมด
อืม
ครับ
อืม
ไม่อยากทิ้งเดี๋ยวเผื่อ
อืม
เสียดาย
มันเปิด
เปิดมัน
อ๋อ
นั่นแหละ บางทีก็จะมีด่างน้อยๆแพมอะไรอยู่บ้างหลังบงหลังใบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูแอนโทเรียมว่าเวลาวิธีการทำทำยังไงก็คือยกยอดธรรมดาครับ
อืม อืม
เนี่ยยกยอดแล้วก็จะได้หน่อ
ยกยอดดูที่มันมีรากใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
เนี่ยพวกนี้ได้หน่อมาหมดแล้ว
อ่า
เนี่ย
ดูที่มี
ยกยอดไป
นะยอดเราก็ยกออกไปแล้ว
ได้ได้
นี่ได้หน่อมาละ
ครับ
เนี่ยเหมือนกันนี่ก็หน่อ
อ๋อ
เนี่ยจากตอ พวกนี้เป็นตอทั้งนั้น
ครับ
ถามว่าตอนนี้มันก็จะมีก็ 5-6 พันนะหน่อนึง
เออได้อยู่ได้อยู่สบายสบายทำอะไรได้นะ
ได้อยู่
ครับ
โอ้มัน
ดูหน้าบ้านอีกหน่อยไหม
สวยด้วยสวยด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยนะมันก็สนุกกันไปใหญ่เงินมันก็สำคัญ
นี่ ก็อดีต ไม้อันดับหนึ่ง
อืม
ของดาเซน่า
อืม
เพชรดวงพลอย
เป็นยังไงครับมัน
โอ้สมัยก่อนต้นนี้ต้องมี 2-3 แสน
ในยุคนั้น
ในยุคนั้น
2-3 แสน
แล้วไว้หน้าบ้าน
ตอนนี้ก็ยังหลายหมื่นอยู่
แล้วไว้หน้าบ้าน
เออ
หน่อยหน้าบ้าน
ยกไว้นะเฮ้ย
เดี๋ยว
มีแต่คนถาม
คนขึ้นรถคนขึ้นรถ
เดี๋ยวขึ้นลงเดี๋ยวขึ้นลง
คนขึ้นรถผมเลย
มีแต่คนถาม
ไหนไหนน่าเสนอหน่อยอันนี้นี่ไงยังไง
อ๋อไอ้นี่หลุดเขียวไปแล้วครับไอ้นี่แต่ก่อนมันด่าง
อ๋อ อื
แล้วจริงพวกวินสารเนี่ยผมก็ซุกไว้อย่างนี้
ม ไว้หน้าบ้านเลย
ไว้หน้าบ้าน
มีสันเผือก
โอ้เคยหายไหมเคยหายไหม
เดี๋ยวก็ ไม่เคยนะเพราะมียามอยู่ตลอด
โอ้โห ยามตรงนี้หรือว่ายามในบ้าน
ยามเขาจะเดินตลอด
อ๋อเออ work เลย ผมคือนี้
เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยอันนี้มะม่วง
มะม่วง
อันนี้ตลับนาค
อ๋อ
อันนี้จำปีด่าง
โอ้โห อันนี้ฟอร์มใหญ่ๆก็มันเน้นฟอร์มใหญ่
อันเนี้ยมันใหญ่มาจนแบบผมมาเห็นอีกทีมันใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอ
เออ
อยู่ในกระถางแล้วน่ะคือแล้วมันทะลุลงฟุตบาทไปแล้วมั้ง
ใช่
มาหน้าบ้านหม่อมอ่ะคือ
เนี่ย
กูว่าตอนนี้เป็นแทบจะเป็นกิมมิกเลย
ผมจอดเลย กิมมิกใช่
กิมมิกเลยเบรกเลยเพราะขับรถมาบ้านหม่อมอยู่ไหนวะไอ้มอนบอกตรงนี้เลยแสดงว่าเป็นกิมมิก
นี่ปุ๊บ
อย่าตัดนะ
นี่แหละ พวกนี้ที่เห็นเขียวๆเนี่ย
มาจากดักหมด
มาจากด่างหมด มาจากด่างหมด
แล้วก็เก็บหมด
แล้วก็เก็บหมด
สันด่างอะไรด่างก็ทำมาตั้งแต่รุ่นนั้นเลยเนาะ
ดีคอเดีย มันก็สวยนะเห็นไหมคอเดียเนี่ยไม้ด่าง
สวย ผมโคตรชอบเลยไม้เวลาเลี้ยงแล้วมันโตใหญ่ต้นใหญ่ๆนี่ผมจะชอบมากเลยนะ
ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้น่าจะหมากกินลูก
ด่าง โอ้โห
คือต้องซุกอะไม้ผม <laughs> บางทีเวลานั่งเล่นในเฟซ เขาลงต้นนี้กัน
เฮ้ยกูก็มีนี่ว่ะ
เอ๊ะกูมีเปล่าวะ
กูคุ้นๆว่ะ
เดี๋ยวกูลงไปค้น
เพราะมันต้องหมดเลยนะ
แต่ก็ยินดีนะใครๆจะเข้ามาดูมาคุยอะไรเงี้ยผมชอบนะชอบกันเข้ามาคุยเข้ามาอะไรกันแบบเนี้ย
ครับ แต่ต้องถามให้ทันนัดเวลาก่อน
ฝากถึงคนที่เอาเป็นว่ารุ่นเก่าๆเก่าๆเนี่ยไม่ต้องฝาก
อ่าฮะ
เอาฝากรุ่นใหม่ๆที่เอางี้ดีกว่า เอาไม่เอาคนเข้ามาใหม่ด้วยเอาคนที่มีอยู่แล้วรู้สึกว่านอยกับต้นไม้ที่ กูมีแล้วกูก็ท้อกูซื้อมาต้นละแสนตอนนี้เหลือต้นละหลักพัน
อ๋อ ก็คือจริงๆนะตอนนี้คือเราอย่าไปมอง
อ่ะ ฝากถึงกลุ่มนี้ดีกว่า
อย่าไปมองในเรื่องของราคา
อืม
นะถามว่าถึงถ้าราคาเองไม้ทุกต้นเนี่ยที่คุณซื้อมาเนี่ยโอกาสมันโตมันใหญ่เต็มฟอร์มเนี่ย
อืม อืม
คุณมองในเรื่องของการเต็มฟอร์มดีกว่าว่าไม้ตัวเนี้ยอย่างมิ้นท์เนี่ย
อืม อืม
มิ้นท์คุณเชื่อไหมว่าเต็มฟอร์มมันเนี่ยใบมันขนาดนี้นะ
ใหญ่เลย
คุณลองมองว่าอนาคตเนี่ยเลี้ยงให้มันได้ใบขนาดนี้
อืม
หรือแม้กระทั่งเลเชอร์ว่าโอเคโตขึ้นมันจะมี
อืม
ฟอร์มที่มันเป็นรูอะไรอย่างนี้นะ
มีลูก
เรามองตรงนี้ให้มันเป็นความสุขกับเราดีกว่า
อืม
แล้วเรามีโอกาสที่จะทำมันหรือขยายกับมันน่ะตรงนั้นก็คือเหมือนกันว่าค่อยๆ
อืม อืม อืม
เหมือนคุณลงทุนนั่นแหละแต่คุณค่อยๆได้ดอกเบี้ยมาทีละน้อยทีละน้อยผมไม่เชื่อว่าต้นไม้มันจะขายไม่ได้
อืม อืมอืม อ่า
ผมถามว่ามิ้นท์เนี่ยเพราะผมตัด3ใบขายผมขาย
อืม
5,000 ตอนนี้ขายได้ไหม
อืมอืม
ได้
อืม
ขาย 15,000 ตัวนี้ได้ไหมได้
อืมอืม
ได้
อนาคตมันไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วครับ
อืมอันนี้ถือว่าสุดละ
ใช่แต่คุณอย่างมิ้นท์เนี่ยที่ผมบอกแนะนำให้ทำเพราะว่าตอนนี้มันมีราคาแล้วก็มิ้นท์อย่างนึงที่มันเล่นง่ายเพราะด้วยความที่มันเป็นมิ้นท์ของมัน
สุดละ อืม อืม
ใบมันไหม้ยาก
อืม
ได้หน่อได้ลุ้นหน่อเนี่ยคุณทำขายไปหน่อละ 15,000 15,000 20,000อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับ
ขายหน่อ 50,000 10,000 20,000เนี่ยเขาก็ด่าแล้วนะมึงขายถูกเกินไปแล้วนะ
เออใช่ใช่ใช่แต่เราคิดแบบง่ายๆอืม
สมมติคุณติดอยู่10 คุณติดอยู่100,000
อืม
คุณทำ10หน่อคุณได้แล้วนะ
จบ พูดง่ายๆอืม
แต่ ถ้าคุณใจเย็นกว่านั้นคุณทำ10หน่อปุ๊บเนี่ยคุณทำวางข้อด้วย
อืม
คุณมีต้นแม่ยกยอดต่อตั้ง
อืม
ผมว่าภายในเวลา1 ปีนะ investment คุณคืนกลับมาได้
อืมต้องใช้เวลาหน่อยต้องใช้ว่าอย่าไปท้อกับมันอะไรที่ไม่ขึ้นมาแล้วสมมติบางต้นไม่ต้องเอ่ยชื่อมันไม่ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมัน
ได้ แต่ ปล่อยมันไป
แล้วเราดูตัวที่มันดูมีอนาคต
ใช่ ไม้เนี่ยขอให้ได้เลี้ยงให้ได้ฟอร์มตอน
เต็มฟอร์มมัน
นี้ผมว่าไม้ในราคาที่เท่าราคาที่ใกล้เคียงกับสมัยที่แล้วเนี่ยแต่คุณจะได้ไม้ใบที่
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นฟอร์มสวยขึ้น
ใหญ่ขึ้นอย่างอัลโบเนี่ยเขาบอกราคาลงกูขายใบใหญ่แม่งเลย มันก็ยังได้ราคาอยู่
ใช่
นะจากอัลโบที่เล็กๆขายกัน1,000 กว่าบาท 2,000 ขายใหญ่เลยวันนั้นก็ยังได้ตั้ง 8-9,000
ครับ
ใบใหญ่ๆซึ่งตรงนี้แหละที่ขอบคุณหม่อมมากๆเลยนะ
ครับยินดีครับ
ที่ ได้ความรู้มากเลยกูว่าเป็นเทปที่คนดูเยอะนะอันเนี้ย
เดี๋ยวขอฝากอีกนิดนึง
ครับ
กับไทคอนตอนนี้ตอนนี้ผมจะพูดลงในกลุ่มไหนทีนะไทคอนเองตอนนี้ที่ไม้เล็กเข้ามาหลายๆอันเนี่ยแล้วก็มันเกิดไทคอนตัวใหม่ๆขึ้นมาหลายๆลายเนี่ย
อืม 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 กลายขึ้นมา
ไทคอนเป็นอีกตัวนึงที่ไม้ที่เล่นสนุก
อืม
ไม้ไทคอนยิ่งตัดยิ่งสวยครับผมบอกได้เลย
อืม มันก็จะกลายไปเรื่อยๆกลายไปเรื่อย
ใช่ อย่างเมื่อกี้ข้างในผมลืมให้ดูว่าตัดมาจากธรรมดานะ
อืม อืม
เนาะ อย่างไอ้ไม้แต่หัวหินเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า
ครับ อืม
เบอร์เนี่ยถ้าตัดมารูปออกมายังไง ไทคอนเป็นอีกตัวที่น่าเล่นไทคอนเนี่ยมันเป็นไม้ที่สมัยก่อนเนี่ยอย่างเห็นต้นใหญ่ผมอ่ะมันก็ลายอย่างนั้นแหละ
อืม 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 อ่า
แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ
ตัดไปเรื่อย
ทำบ่อยๆแล้วจำนวนคนเล่นเยอะขึ้นแล้วทำจำนวนไปเรื่อยๆมันจะเกิดไม้เบอร์ใหม่ขึ้น
ๆอืม อืม
เบอร์ใหม่ขึ้นเรื่อย
เรื่อย
แล้วกลายเป็นตัวนี้อาจจะมีเสน่ห์เลยนะเพ่ราะมันมีหลากหลายคุณภาพ
ๆใช ใช่
ใบเบยมันเปลี่ยนหน้าไม้ไปเยอะมาก
อย่าลืมไทคอนเนี่ยเป็นไม้ที่ทั่วโลกยอมรับเป็น
ๆลายด้วย
เป็นอินเตอร์ด้วยและเป็นบ้านของบ้านเราด้วยโอ้โหน่าสนใจนะก็ได้ข้อมูลดีๆอะไรจากหม่อมเยอะถ้าวันนี้
ไม้ของบ้านเรา ใช่ ใช่ ครับ
กี่โมงแล้วคุยกัน
โอ้
แป๊บเดียวไป
มานะ
สองชั่วโมงครึ่งได้ไหม
2 ชั่วโมง
2
2 ชั่วโมง
ได้
ชั่วโมงกว่าครับ
ได้ 2 ชั่วโมงกว่านะ
2 ชั่วโมงกว่า
ดูแป๊บเดียวแต่ข้อมูลยังมีอีกเยอะเลย
ครับ คือมันเดินเรื่อยๆแล้วว่ายิ่งได้เดี๋ยวแล้วมันจะลง detail เดียว
อันนี้ยังไม่ได้ลง detail นะเอาแค่ภาพรวมก่อน
เออ ครับ
ก็ถือว่าได้ความรู้กันเยอะๆรวมทั้งผมด้วยนะผมก็ยังได้ความรู้ด้วยขอบคุณหม่อมมากๆเลยครับที่มีให้โอกาสในเปิดบ้าน
ครับผมยินดีครับผม ได้ครับ
ครับ
ได้
ต้อนรับรายการตะกรวดแหกข้อ
วันหลังยินดี ครับ
ตะกรวดแหกข้อของเราสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากคร
ครับ
ครับครับสวัสดี
ับ
โอ้แจ๋วเลย
ครับ เข้ามาแบบโอ้แบบเข้ามาแบบเนี่ยจะให้แบบน้องแบบพ่อแม่เข้ามาเลยนะแล้วแบบจะให้ลูกเนี่ยเหมือนว่าทำเป็นธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ช่วงนั้นก็แบ่งไม้ไปแบ่งไปแบ่งไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยตอนหลังๆที่เข้ามาเยอะๆเนี่ยก็คือไม่ได้ว่าอะไรนะก่อนหน้านั้น
อืม
<laughs> ผ่านสวนผมมาก่อนอ่ะ
โอ้
คือแบบเดินจ๊อกๆมาโทรพี่มอมขอเข้าไปดูสวนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้ก็
อืมอืม
ไปแล้วแต่ละคน
มันมาเพราะว่ากระแส
เราเพื่อนเราเหมือน
จริง สมมติว่ากระแส ไกุ้งอะไรที่มันแพงๆมามันก็ไป
ใช่
กลุ่มนะ กระแสอะไรแรงๆมันก็ไปอย่างนั้นอ่ะจริงๆมันไม่ได้เกิดจากความรักเลย
อืม
ทุกอย่างแม่งต้องเกิดจากความรักก่อนทั้งนั้นเลย
บางคนมาละถือมาถึงแล้วมาซื้อแต่ตอนนั้นเข้ามาซื้อไม้ผมซื้อเสร็จยังไม่ทันไรเลยนะกูเห็นมึงออกจากบ้านมึงโพสต์ขายเลยชิบหาย
อืม โอ้ รักมาก
กูขึ้นแบ็คลิสต์เลย <laughs>
รักมากเลย
รักมาก
รอบหน้ามึงไม่ต้อง
รักมาก รักมากเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
รักมากเลย
แต่กลับที่เข้ามาคือพี่ผมขอไม้ไปลองไปทำขายอะไรอย่างนั้นว่าไปนะแต่อย่างบอกด้วยว่าเอ้ยพี่ผมควรจะขอแบ่งไปเลี้ยงหน่อยอ่ะแล้วมันก็เอาไปขาย
เออใช่ เออ เออ
อะไรอย่างนั้นมันก็หลายกลุ่มแหละ
เออ
ก็เข้าใจ
บางคนก็บอกว่าผมขอหน่อยผมรักโน่นนี่แต่เยี่ยมโค้ดเลย
อ่า โพสต์เลย
จัดรักที่ผายกูอุตส่าห์ให้มึงไปกะลองเลี้ยงเล่นๆถูกๆไม่แพงมาก
เออ